สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะฮะและ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้รับอีกหนึ่งคันนะ Toyota Yaris ปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าปี สองพันสิบแปด คันนี้ วิ่งมา สี่แสน กว่ากิโลนะครับ อ่า อย่างโหดนะฮะ สี่แสน กว่ากิโล มาซ่อมอาการเกี่ยวกับเกียร์นะครับเกียร์มีปัญหาเกียร์มีอาการกระตุกมีเกียร์วืดนะครับ อันนี้ไปดูความเสียหายในเกียร์ เราลื้อลงมาแล้วนะฮะ ลื้อเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ CVT ตัวเดิมเขาครับ ก็ค่อนข้างจะดำนะฮะ นะมาดูชิ้นส่วนอะไรที่เกิดปัญหาในคันนี้นะครับ รถวิ่งสี่แสนกว่ากิโลนะไม่ธรรมดานะครับ โอลิงพวกนี้แข็งหมดเลยนะเรื่องมา แข็งแล้วก็ มัน ขณะที่มือเราถูไปเนี่ย มันจะมีแบบสากๆนะมันเหมือนโอลิงมันมันเสียไปแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้นะ แล้วก็แผ่นคลัตช์นะ อ่าตัวนี้ ได้อยู่นะ แต่ตัวที่เป็นปัญหาเลย หลักๆของ คันนี้ นะอันนี้ของใหม่นะ อันนี้ของใหม่เตรียมมาใส่ นี่ตัวนี้ แผ่นคลัตช์ ของพี่ท่าน หายไปหมดแล้วนะครับไม่มีเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เขาเรียกคลัตช์ร่อน คลัตช์ร่อนพอมันร่อนพวกมันรื่นนะฮะ พอมันรื่นพวกมันไม่วิ่งเลยมันไม่จับนะจับไม่ไปมีบางทีมีอาการวูบวาบนะเกียร์ นะครับ ด้วยอายุงานของเขานะเพราะคันนี้น่าจะขับกับเกี่ยวกับพวก รับส่งคนนะหรือว่าประมาณ รถรับจ้างอ่าประมาณนั้นนะฮะ ของใหม่ก็ <coughs> เป็นคลัตช์ก็จะหนานะครับ หนา แล้วอีกตัวหนึ่งนะสายพาน CVT นะของเก่าเขามันยืดนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูมันยืดยังไง รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ใส่เข้าไปเสี่ยงนะครับกับอาการวูบวาบนะฮะ มาดูนะครับ สายพานมัน <coughs> เกิดช่องว่างนะแบบนี้ อ่า แล้วมันก็ยืดนะครับ อ่าอันนี้ใช้ไปอีกนิดนึงนะสายพาน CVT ตัวนี้นะครับมันก็จะขาดนะครับ ก็ทำให้เกียร์ไม่ทำงานนะครับ ประมาณนั้นนะ อันนี้สายพานตัวเดิมเขานะครับ สายพานตัวใหม่ที่สั่งมานะครับ อ่ะ ดูความเสียหายไปเรียบร้อยแล้วนะพวกโอลิงพวกนี้นะเราจะการเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ ชัดเจนนะครับผมกับงานของเรา กับการซ่อมเกียร์ CVT ในรถ Toyota Yaris ปี สองพันสิบแปด ไปกันต่อกับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบแปด นะคันนี้ Overhaul เกียร์นะครับ ทีมงานประกอบเกียร์นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ เราจะสตาร์ทเครื่องนะฮะเช็คระบบน้ำก่อน นะเช็คระบบน้ำ เช็ค น้ำมันเกียร์นะครับ ก่อน อ่าวิ่งทดสอบทดลองนะครับเช็คน้ำเช็คน้ำมันเกียร์ให้มันได้ก่อนอยู่ในระดับนะ น้ำมันเกียร์ที่เราใช้นะครับก็จะเป็น ฟูมาติกนะครับ CVT เอ็ม วี นะฮะ อันนี้รองรับเกียร์ CVT นะครับทุกรุ่นนะ Toyota Honda อะไรก็ได้ที่เป็น เกียร์ CVT นะคันนี้ใส่ได้ หมดทั้งนั้นนะฮะเพราะเป็นบริษัทน้ำมันนะครับ กับการ สตาร์ทเครื่องรออุณหภูมินะครับ ให้พัดลมทำงานนะให้วาล์วเปิดนะครับ น้ำวนในระบบเรียบร้อยนะฮะ เติมน้ำเพิ่มเติมก็ จะไปวิ่งทดสอบนะคันนี้ใช้สองระบบนะฮะ เป็นทั้งระบบแก๊สนะครับ แอล พี จี นะฮะ แล้วก็ใช้น้ำมันด้วยนะฮะ คันนี้ ก็ เดี๋ยวเราไปวิ่งทดสอบด้วยกันนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวรอก่อนนะให้น้ำมันเกียร์ ร้อนวัดน้ำมันเกียร์นะฮะ เอา ติดใจเดียวนะกับอาการเกียร์วืดนะ คล้ายๆเกียร์ไม่วิ่งรอบเครื่องยนต์วิ่งออกไปแต่ว่ารถไม่วิ่งนะสำหรับคันนี้นะ เกียร์มีอาการกระตุกด้วยบางครั้งนะครับ กับ เอฟ ซี แจ้งมาแล้วก็นำรถเข้ามาตรวจสอบนะครับคันนี้วิ่งสี่แสนกิโลเดี๋ยวไปดูไมค์กันนะตอนที่ออกไปวิ่งทดสอบด้วยกันนะครับ นะ มาดูกันนะคันนี้ ให้ดูเลขไมล์ ปั๊บ สี่แสนสามหมื่นเกือบสี่แสนสี่แล้วนะครับ ชัดเจนนะครับ คันนี้ น่าจะรถวิ่ง รับส่ง <laughs> หรือว่าเป็นเซลล์สักอย่างนะเอาก็ไม่รู้นะครับ ใส่เกียร์นะฮะเดินหน้า อ้าวได้นะครับ ถอยหลัง อ่าได้นะครับผม ชัดเจนนะทีนี้ เดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็ออกไปวิ่งไว้เกียร์เปลี่ยนครบไหมเปลี่ยน smooth ไหมนะครับกับปัญหา เกียร์มีอาการกระตุกนะมีวืดด้วยบางครั้งนะฮะโชคดีนะ วิ่งอีกสักนิดนึงนะครับ สายพานน่าจะหลุดไปเลยขาดไปเลยนะถ้าหลุดขาดก็เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเสียเยอะกว่านี้มีอีกนะฮะคืออาจจะไปโดนเซนเซอร์แตกหักนะครับ นะหรือหม้อ เกียร์เป็นรอยนะหรือว่าปูเล่เกียร์นะฮะ เป็นรอยนะพอเป็นรอยปุ๊บ หนักหนานะครับ อาจทำให้ ได้เปลี่ยนเกียร์ทั้งลูกนะฮะ ค่าซ่อมก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับชัดเจนนะซื้อเกียร์เชียงกงมาใช่ว่าจะสภาพดีนะครับ ต้องมาดูข้างในอีกใส่เข้าคือซื้อเกียร์เชียงกงมาเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าหนึ่งเลยเราไม่รู้ด้านในนะว่า เกียร์ลูกเนี้ยเออ สภาพเป็นยังไงนะฮะ ใส่ไปแล้วใช้ได้นานไหมอันนี้ก็ต้องวัดดวงนะการเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่แต่อย่างนี้นะฮะเรารื้อออกมานะครับ เห็นชัดเจนนะ ว่าตรงไหนมันเสียนะครับ ก็เปลี่ยนนะ อย่างเงี้ย ใช้ได้อีกนานแน่นอนนะกับงาน Overhaul เกียร์ใน เกียร์ CVT Toyota Yaris นะปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่ะเกียร์ CVT นะโอ้โหเป็นรถที่แบบว่า เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนมากนะแทบจะไม่รู้สึกเลยนะว่าเกียร์เปลี่ยนนะครับ นิ่มมากนะ ผู้ใช้ผู้ใช้รถนะก็ต้อง ขับแบบนุ่มนวลนะ <laughs> ตามเขานะ ถ้าขับแบบกระโชกโคกข้างเลยก็พังไวนะอันนี้เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะ ส่วนเคล็ดลับอันสูงสุดนะก็คือ การดูแลนะฮะบำรุงรักษานั่นเองนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับทุก สี่หมื่น กิโลแล้วต้องให้ตรงกับ เขาเรียกอะไรความต้องการของเกียร์ด้วยว่าใส่เกียร์อะไรนะบางท่าน อาจพลาดนะไปเข้าโอ้นะที่ อ่าเขาเรียกอะไรนะเราก็ไม่อยากจะพลาดพิงนะฮะ ไปใส่มั่วซั่วน้ำน้ำมันกงน้ำมันเกียร์นะใส่ผิดมานะครับอันนี้ก็เกิดปัญหานะมันไม่เกิดตอนตอนนั้นหรอกมันเกิด ตอนที่ใช้ไปแล้วนะ ระยะยาวนะมีผลระยะยาวนะทำให้สายพานเกียร์มันเสียนะครับ โตโยต้านั้น ก็เป็น ยี่ห้อหนึ่งนะที่อะไหล่ค่อนข้างจะทนนะครับเคยเจอนะแสนแสนกว่ากิโลก็มีนะครับโทรมาหาผม ยาริสนะครับเกียร์พังแล้วแสนกว่าโลอันนั้นนะผมรู้เลยว่า เอฟ ซี ท่านนี้นะครับไม่ไม่ไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับคือใช้อย่างเดียวนะ ใช้อย่างเดียวก็พังนะครับไม่รอดนะครับ ดีที่สุดคือการบำรุงรักษานะพวกน้ำมันเกียร์นะน้ำยาหล่อเย็นนะพวกนี้นะครับ น้ำมันเครื่องนะสำคัญนะ สามอย่างนี้นะดูให้ดีนะฮะ อย่าเกินระยะนะครับ รถรุ่นใหม่ๆ มันอ่อนไหวนะฮะมันอ่อนไหว เพราะว่านวัตกรรมมัน มันใหม่ขึ้นนะครับ รถใช้ความเร็วสูงขึ้นนะฮะ คือมันมีผลกระทบแน่นอนกับเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์นะฮะอันนี้แนะนำไว้นะคือการ บำรุงรักษานั่นเองนะสำคัญที่สุดนะครับ คันนี้ทดสอบแล้วนะฮะวิ่งแล้วนะเกียร์เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะครับแล้วก็ smooth มากนะฮะ จบนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะก็คืองาน Overhaul เกียร์ของเรานะเปลี่ยนชุดซ่อมในเกียร์ใหม่หมดเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับ อ่า แล้วก็ เอฟ ซี บางท่านนะครับที่ ถามว่าอู่อยู่ตรงไหนนะฮะ มันจะมีลิงก์คำอธิบายนะฮะ กดเข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะครับอู่อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ โอเคนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ